สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอปลายบอกติดต่อแตงโมภัทรธิดาไม่ได้ เรื่องนี้มีที่มาจากหมอดูชื่อดังที่ได้รับการยอมรับจากใครหลายๆคนอย่างหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาบอกว่าแตงโมจะถูกสะกดไว้หรือเปล่าเพราะหายไปพักใหญ่แล้วหมอปลายไม่สามารถติดต่อแตงโมได้โดยหมอปลายได้พูดถึงเรื่องของดาราสาวอีกว่าเหตุการณ์ร้ายๆหลังจากนี้น่าจะมีอีกอยากบอกว่าเรามีคนต้องการความยุติธรรมเคสนี้ถ้าไม่สู้ถ้าเราไม่สู้ก็เสียเปล่าหากถามว่าปลายทางของแตงโมภัทรธิดาควรจบมานานแล้วแต่หลายอย่างพูดไม่ได้ชัดเจนผลไม้ก็ต้องจบเหมือนกันถึงเวลาก็ต้องเงียบๆกันไปทุกคนต้องเป็นกระบอกเสียงถ้าไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็นั่นแหละทุกอย่างไม่ได้มั่วคนที่รู้ความจริงมีการสู้สุดชีวิตท่านโยมบอกแบบนี้แค่เล่านิทานท่านโยมพูดเสมอคือบอกเลยถ้าไม่ทำให้เป็นธรรมจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เรื่อยๆเราทำบุญไปเขารับรู้ที่รู้สึกผิดปกติมากๆคือมีการเก็บไว้หรือเปล่าเขาหายไปพักหนึ่งแล้วก็ทำเอาคนที่ฟังพากันคิดไปต่างๆนานาเลยทีเดียวเพราะเหตุใดหมอปลายจึงไม่สามารถติดต่อดาราสาวได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ